พรุ่งนี้แล้วนะครับ กับการประกวด Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ในรอบ final หรือ Coronation Night ที่ประเทศเอลซัลวาดอร์ เป็นการประกวด Miss Universe ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง นะครับ แล้วก็พรุ่งนี้จะเป็นวันตัดสินชะตาของผู้หญิงคนหนึ่งที่จะคว้าตำแหน่งผู้หญิงที่สวยที่สุดในโลก ในนามของ Miss Universe หรือนางงามจักรวาล แล้วแน่นอน พรุ่งนี้เป็นวันที่แฟนนางงามและคนไทยต่างรอชมว่า แอนโทเนียโพซิล ตัวแทนประเทศไทยในการประกวด Miss Universe ปีนี้ จะสามารถปิดจ็อบความฝันของแฟนนางงามที่รอคอย Miss Universe คนที่สาม มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด หรือ สามสิบห้า ปีที่ผ่านมา มันจะจบในปีนี้หรือเปล่า สามสิบห้า ปีที่รอคอย หลายๆคน สามสิบห้า ปีก็มันก็หลายช่วงอายุนะ คือบางคนอาจจะไม่ได้อายุแบบถึง สามสิบห้า แต่ก็เชื่อว่าถ้าเป็นแฟนนางงามก็ต้องดูข้อมูลว่าแบบเรารอมานานจริงๆสำหรับมงสาม แต่ก็มีความรู้สึกว่ามันน่าจะถึงเวลาแล้ว ที่เราควรที่จะได้มงสาม ไม่ได้แปลว่าเรารอนาน มา สามสิบห้า ปีเราเลยสมควรจะได้ แต่แอนโทเนียโพซิลมี factor มีความพร้อมในเรื่องของความสวย ในเรื่องของความพร้อมในการเป็น Beauty Queen ในเรื่องความพร้อมในการที่จะปฏิบัติหน้าที่ Miss Universe ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของผู้หญิง ซึ่งเป็น empowering woman ที่จะแบบเป็นตัวแทนผู้หญิง ผ่านองค์กร Miss Universe Organization ทั้งในเรื่องความสวยที่ดูหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นดูเป็นไทยก็ได้ ดูเป็นฝรั่งก็ได้ ดูเป็นสาวแขก ดูเป็นสาวละตินได้ แล้วด้วยภาษา และด้วยการ reaction กับแฟนนางงามแฟนคลับที่ตามดู จะสังเกตว่าแอนโทเนียได้รับเสียงเชียร์จากประเทศเอลซัลวาดอร์เยอะมาก นั่นแปลว่าแอนสามารถเป็นที่รักของละตินได้ เป็นที่รักของคนทั่วโลกได้ ดังนั้นแอนสมควรที่จะเป็น Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ไม่ใช่แปลไม่ใช่เพราะว่าไทยรอมา สามสิบห้า ปี และเลยสมควรจะได้ แต่มันด้วยองค์ประกอบทั้งที่แฟนคลับอยากได้นางงามจักรวาลคนที่สามสักที และตัวแอนเหมาะสมที่จะเป็น Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่าจะเป็นไปตามที่เราคิดหรือเปล่า ถ้าเป็นไปตามที่เราคิด Miss Universe คือสอง สองพันยี่สิบสาม คือแอนโทเนียโพซิล แต่ก็ต้องยอมรับว่ามันมีหลายปัจจัย ปัจจัยในเรื่องของฐานแฟนคลับลาติน เทเลมุนโด ในเรื่องการขยายธุรกิจ ในเรื่องของตัวเลือกประเทศหรือ connection บางอย่าง ต้องยอมรับว่าท้ายที่สุดแล้ว Miss Universe Organization มันคือองค์กรที่เป็นองค์กรที่ต้องหาเงิน ท้ายที่สุดแล้วมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากกว่าความสวยและการตอบคำถาม เราผ่านยุคที่มาริยาพูลลาภไม่มง เราผ่านยุคที่ฟ้าใสปวินสุดาดูวิ่งไม่มง ถ้าพรุ่งนี้จะเกิดอะไรขึ้นเรารับได้ แต่แค่จะรู้สึกเสียดายว่า องค์กร Miss Universe จะเสียบุคลากรสำคัญคนหนึ่งไปที่จะเป็นตัวแทนขององค์กร คนถ้าพรุ่งนี้แอนไม่ชนะ คนที่เสียไม่ใช่เฉพาะแฟนนางงามไทย เราว่าน่าเสียดายแทนองค์กร Miss Universe ที่จะหาคนพร้อมในขนาดนี้ เราว่าแอนสามารถเป็นที่รักของคนทั่วโลกได้ อย่างฟิลิปปินส์ปกติจะตีกับไทย แต่ปีนี้แอนก็สามารถเป็นเพื่อนรักกับฟิลิปปินส์ แล้วก็มีกระแสที่แบบน่ารักทำให้แบบคนฟิลิปปินส์ไม่ด่าไทยเลย ไม่ด่านางงามไทยเลย เอลซัลวาดอร์ประเทศเจ้าภาพเขาก็เชียร์แอนโทเนีย โพลต่างๆก็โอเค บางโพลอาจจะคือโดยส่วนมากนะ แอนอยู่ในตำแหน่งสูงสุดหรือตบติดหนึ่งในสาม แต่ไม่มีโพลไหนที่สามารถตัดไทยแลนด์ออกไปได้ คือคำว่าโพลมันไม่มีโพลไหนที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าขาดความ bias เพราะว่าท้ายที่สุดโพลมันมาจากคน คนก็มาจากประเทศ มาสังกัดประเทศไหนเขาก็ต้องเชียร์ประเทศตัวเอง ไม่แปลกที่โพลไทยจะให้ไทยได้ ไม่แปลกที่โพลลาตินจะให้ลาตินได้ แต่ไม่มีโพลไหนที่จะตัดแอนโทเนียโพซิลออกได้ เราต้องเข้าใจคำว่าโพลก่อนว่าท้ายที่สุดโพลแม้ว่าจะบอกว่าเป็นโพลที่มีคนตามยอด follow สองแสน หรือคนตามหลักพันท้ายที่สุดแล้วเขาก็มาจากประเทศใดประเทศหนึ่ง ไม่มีใครไม่มีไม่มีประเทศของตัวเอง ดังนั้นโพลเราต้องดูตามเนื้อผ้าว่า เออ ตัวแทนประเทศเขามีศักยภาพแค่ไหนเขาดันขนาดไหน เขาแต่เขายังมีเราอยู่ในตำแหน่งตัวท็อปๆนั่นแปลว่าเรามีโอกาสจริงๆ เราไม่ได้สะกดจิตหมู่ หรือเรามีความหวังจริงๆ อย่างออสมิล ซูซาออสมิล ที่เป็นกูรูนาง ไม่ใช่กูรูนางงามสิ เรียกว่าเป็นตัวพ่อของ เป็นพระบิดาของนางงามจักรวาลเลยก็ได้ คือทำนางนางงามจักรวาลของประเทศเวเนซุเอลามาเจ็ดคน เขา train ให้นิคารากัว train ให้โคลัมเบียเขาก็ ติดให้สองคนนี้ติด แล้วก็อีกเป็นประเทศอื่นไม่ได้เม็กซิโกหรือเปล่าแล้วก็มีไทย นั่นแปลว่าแอนได้การยอมรับจาก ทุกมุมโลกทุก กูรูนางงาม อย่างคิมินานาวาเรเต้นะที่ไม่เคยสนไทยก็ยกให้แอน ติด top สาม ดังนั้น จงเชื่อได้ว่าการที่แอนโทเนียจะมงพรุ่งนี้ จะเป็นเรื่องที่ รับได้ของทุกส่วนทุกฝ่ายจะได้ผลประโยชน์จากจุดนี้ แน่นอนคนไทยชื่นใจ ตัวเราแฟนคลับที่แบบดูนางงามมาสิบกว่าปีเราก็ชื่นใจ แต่ เราก็คิดว่าองค์กร Miss Universe ก็น่าจะได้รับการ ฟื้นฟูและเยียวยาจากแอนโทเนียได้เยอะเหมือนกัน แต่ท้ายที่สุดแล้วไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น มันก็คือการแข่งขันการประกวด แต่ เราก็จะ ไม่รู้ว่าผลเป็นยังไงแต่เราก็จะจดจำแอนโทเนียในฐานะตัวแทนประเทศไทยที่ดีที่สุดคนหนึ่ง ตั้งแต่มีการประกวด Miss Universe มา ไม่ไม่ไม่ใช่คำว่าดีที่สุดนะครับถือว่าดีที่สุดคนหนึ่งและน่าจดจำที่สุดคนหนึ่งตั้งแต่มีการประกวด Miss Universe และไทยส่งเข้าประกวด แอนเป็นที่น่าจดจำ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของไทยขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของแอนโทเนียโพซิล ขอส่งความรักให้แอนโทเนียโพซิลส่งกำลังใจให้แอนโทเนียโพซิลและแน่นอนส่งกำลังใจให้แฟนนางงามเรารู้ว่าแฟนนางงามจะนอนไม่หลับ เรารู้ว่าแฟนนางงามตื่นเต้นเราเคยเป็นมาเหมือนกัน แต่ พรุ่งนี้จะเป็นวันของเราครับเราต้องเชื่อมั่น คือถึงแม้จะเจ็บมากี่ครั้งแต่เรายังมีความจำเป็นต้องเชื่อมั่น ว่ามันถึงวันของเราจริงๆ ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของไทยเถอะ เราพร้อมจริงๆ ตัวแทนเราพร้อมจริงๆตัวแทนเราพร้อมที่จะเป็น Miss Universe ที่จะเป็น ตัวแทนของผู้หญิง ยุค สองพันยี่สิบสาม แล้วจริงๆพรุ่งนี้เช้านะครับสำหรับประเทศไทยดูถ่ายทอดสด ใน ได้ทางเดียวคือ เจ เค เอ็น สิบแปด นะครับส่วนต่างประเทศอย่างเกาหลีอย่างเงี้ยสามารถดูได้ใน YouTube นะครับ ของไทยถ่ายทอดสดคือ เจ เค เอ็น ช่อง สิบแปด นะครับเวลา แปดโมงเช้านะครับเราจะเคารพธงชาติไปพร้อมกัน แล้วสักประมาณ สิบโมง เราจะได้นางงามจักรวาลคนใหม่ แล้วขอให้ ธงชาติไทย ขึ้นอยู่บนเวที Miss Universe ที่เอลซัลวาดอร์ และประกาศให้แอนโทเนียโพซิลเป็น Miss Universe สองพันยี่สิบสาม ขอให้พรุ่งนี้เป็นวันของเราจริงๆ ส่งพลังใจให้ให้ทุกคนครับ เรารู้ว่าทุกคนเชียร์แล้วก็ลุ้น เราก็ลุ้นเหมือนกัน แล้วก็ยังไงก็ฝากติดตามด้วย ถ้าใคร เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะมีไลฟ์สดเซอร์ไพรส์ที่หน้างาน